มาอีกแล้วครับผมกับอีก สอง เซตสีชมพูสุดหวานแหววจากทาง Signo Esport กับเจ้าตัวหูฟัง เอช พี แปดสองสี่ พี Pinkker และ Headset Stand HS แปดร้อย พี Pinkker กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Tanutkung นะครับ ครั้งนี้ก็อยู่ในช่วงของ Tanutkung อยากแกะกล่องนั่นเองนะครับ ต้องขอบอกกับคุณผู้ชมในณที่นี้ก่อนนะครับว่าผมได้อัดคลิปนี้ก็คือการอัดคลิปรีวิวเจ้าตัวสินค้า สอง ชิ้นเนี่ยลง YouTube ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าคลิปนั้นเนี่ยผมพูดแบบว่าเอื่อยเฉยมากเลย ผมไปนั่งฟังเสียงตัวเองแล้ว ผมรู้สึกว่าทำไมง่วงนอนกันว่าง่วงนอนมาจากไหนไอ้นี่ เออ อัดใหม่ดีกว่านะครับผมก็ใครที่ได้ทันดูคลิปตอนนั้นก็คงจะรู้นะครับว่ามันน่าเบื่อมากๆเลยนะครับ แต่วันนี้ผมสดชื่นนะฮะสมองไบรท์มากๆนะครับ พร้อมที่จะรีวิวแบบจัดหนักจัดเต็มให้คุณผู้ชมได้ดูกันอย่างเต็มที่แล้วนะครับผม โดยในครั้งนี้นะครับจะเป็นการรีวิวสินค้า
Okay.
สอง ชิ้นสุดท้ายที่เป็นเซตสีชมพูจากทาง Signo Esport นะครับไม่ใช่หมายความว่าเขาจะเลิกผลิตสินค้าออกมาขายแล้วนะ ไม่ใช่นะครับ แต่หมายถึงว่าเป็นสินค้า สอง ชิ้นสุดท้ายที่อยู่ในตระกูลของสีชมพูนั่นเองนะครับ เป็น Pink Edition นะครับที่เป็น สอง เซตสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มมากมาให้ผมรีวิวทั้ง สอง ชิ้นเลยก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทาง Signo อีกเช่นเคยนะครับที่ส่งสินค้ามาให้ผมได้รีวิวกันนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับมีของจะมาแจกกันอีกแล้วนะครับ จากที่ part ที่แล้วนะฮะเราได้รีวิวเจ้าตัวเมาส์แล้วก็แจกเจ้าตัวเมาส์ไปเป็นที่เรียบร้อยได้ผู้โชคดีแล้วนะครับผมซึ่งผมจะไปถ่ายคลิปเอาของให้กับผู้โชคดีวันพุธนะครับนัดเวลานัดวันนัดสถานที่กันเรียบร้อยนะครับและที่สำคัญนะเขาเป็นเพื่อนของผมนะครับคือเรียนอยู่ที่เดียวกันก็เลยแบบว่าเออนัดเจอกันง่ายเลยก็เลยนัดกันว่าวันพุธนะครับวันพุธเป็นวันสอบวันสุดท้ายของผมพอดี ก็เลยโอเค เดี๋ยวนัดกันวันนั้นเจอกันวันนั้นแล้วก็เดี๋ยวถ่ายคลิปเอาของให้กับผู้โชคดีท่านนั้นเลยนะครับผมจะเป็นใครรอติดตามดูกันได้นะครับผมโอเคมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับวันนี้เราจะมารีวิวสินค้าสองเซตสุดท้ายที่เป็นสีชมพูจากทาง
Okay.
Signo Esport นะครับผมซึ่งนั่นก็คือเจ้าตัวหูฟัง เอช พี แปดสองสี่ พี Pinkker และ HS แปดร้อย พี Pinkker ที่เป็น Headset Stand นั่นเองนะครับผมโดยเจ้าตัวหูฟังกับ Headset Stand หน้าตาเนี่ยมันจะคลับคล้ายคลับคลากับเจ้าตัวรุ่นพี่ที่เป็นสีดำมากๆเลย โดยหูฟังนะครับจะไปตรงกับเจ้าตัว เอช พี แปดสองสี่ Spectra และขาตั้งหูฟังเหมือนกับเจ้าตัว HS แปดร้อย Tempus เลยนะครับซึ่งเจ้าตัว สอง รุ่นนั้นเนี่ยเป็นรุ่นที่มาก่อนนะครับโดยเจ้าตัวสเปคนะครับของเซตสีชมพูเนี่ยสองชิ้นเนี่ยไม่ต่างกับเจ้าตัวสีดำได้เลยนะครับดีไซน์การให้ไฟ อาร์ จี บี มานะครับสเปคข้างในภายในภายนอกอะไรพวกเนี้ยคือเหมือนกันทุกประการเลย ไม่มีอะไรที่มันถูกตัดออกไปหรือถูกเพิ่มเข้ามาเลยนะครับจะต่างกันก็แค่เรื่องสีก็เท่านั้นเองสีที่เป็นสีชมพูนะครับผมเป็นโทนสีชมพูหวานแหววสำหรับผู้หญิงสายหวานหรือผู้ชายสายหวานนะครับผมแล้วก็หลังจากที่ผมได้ทำคลิปมาประมาณ สองสาม รอบแล้วเนี่ยก็ได้ฟังเสียงแล้วก็ใช้งานมันมาสักระยะหนึ่งแล้วขอบอกเลยว่าเรื่องโทนเสียงเรื่องไมค์เรื่องการสวมใส่เนี่ยบอกเลยว่าดี มากๆนะครับในมือไอไม่ใช่มือถือในหูฟังที่อยู่ในราคาประมาณนี้นะครับผมบอกเลยว่าทำได้ดีนะครับโอเคเรามาดูกันในส่วนของสเปคกันดีกว่าหูฟังนะครับผมสเปคคร่าวๆของมันนะครับ frequency response นะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์ถือว่าเป็นความถี่พื้นฐานของ Gaming Headset เลยนะครับที่ได้ทำออกมานะครับผมแล้วก็เจ้าตัวประเภทของหูฟังนะครับเจ้าตัวประเภทของหูฟังนะครับเจ้าตัวประเภทของหูฟังนะครับ
Okay.
เป็นแบบ omnidirectional นะครับคือการรับเสียงแบบรอบทิศทางนั่นเองต่อไปจะเป็นในส่วนของสายนะครับสายที่เขาให้มาเป็นสายยางความยาว
Wow.
สองจุดสอง เมตรนะครับตัวพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับเป็นแบบ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับที่เป็น Silver Plate นั่นเองนะครับไม่ใช่ Gold Plate ชุบทองอะไรแต่อย่างใดนะครับต่อมาจะเป็นในส่วนของเจ้าตัวขาตั้งหูฟังนะครับคือ เอช เอส แปดร้อย พี Pinkker นั่นเองนะครับตัววัสดุนะครับผลิตมาจากพลาสติก
Okay.
เอ บี เอส แบบ High Grade เลยนะครับผมหรือ High Grade เอ บี เอส พลาสติกนั่นแหละนะครับชื่อที่เขาเขียนเอาไว้นะฮะแล้วก็ตัวดีไซน์นะครับรองรับการแขวนหูฟังทุกรูปแบบทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นแบบพื้นฐานเลยนะฮะเป็น basic เลย แล้วก็ในเรื่องของน้ำหนักนะครับมีอยู่เพียงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมเท่านั้นเองบอกเลยว่าเบามากๆเนี่ยผมถืออย่างเงี้ยยังรู้สึกว่าสบายเลยนะครับแล้วก็ประกอบติดตั้งก็ไม่ยากนะครับมันจะมีสลักมาให้ล็อกถึงเวลาใส่ปุ๊บเราก็กดหน่อยนะครับแนะนำว่าให้เราจับนะฮะจับขาไว้แล้วฐานตัวฐานเนี่ยวางไว้บนโต๊ะนะครับกดลงไปนะครับหรือไม่ก็กดทีละข้างก็ได้แต่ต้องกดดีๆหน่อยนะโอเคพูดเรื่องสเปคแล้วก็หน้าตากันไปแล้วนะครับหน้าตาก็ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเรื่องไฟ อาร์ จี บี นะฮะก็ตามแบบที่ Spectra เขามีเลยนะครับก็คือไม่สามารถที่จะปรับฟังก์ชันได้หรือว่าเปิดปิดไฟได้นะครับก็คือเป็นไฟ fix ที่เขามีมาให้ตามที่เห็นนี้อยู่แล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปเราไปฟังในส่วนของเสียงกันดีกว่านะครับเสียงหูฟังลำโพงที่ออกมาแล้วก็ไปฟังเสียงไมค์กับเช็คตัว
Okay.
Software นะครับซึ่งในตัวเสียงลำโพงที่ออกมาเนี่ยเป็นลำโพงที่ผมปรับแต่งเสียงจูนเสียงมาแล้วนะครับผมเปิด เจ็ดจุดหนึ่ง Surround เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวลองมาฟังดูกันเลยว่า มันดีมากน้อยแค่ไหนอาจจะไม่ได้ดีแบบชัดเจนมากมายนะครับก็ลองไป ทดสอบกันเองดีกว่าแต่ว่าอันนี้ลองเปิดให้ดูหน่อยแล้วกันเนาะ
This ain't what you want. This ain't what you want now. This ain't what you want. Who alive can't put me in a box. I redefine any difference.
โอเคเป็นไงบ้างฮะเสียงก็ตามที่ได้ยินเลยนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะฮะชอบกันไหมติชมกันได้บอกกันได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปฟังในเรื่องของไมค์แล้วก็เช็ค Software กันดีกว่าว่า Software หน้าตาเป็นยังไงนะครับโอเคครับและนี่ก็เป็นในส่วนของเสียงไมค์จากทาง Signo E-Sport นะครับในรุ่น เอช พี แปดสองสี่ พี Pinkker นั่นเองนะครับเสียงเป็นยังไงบ้างฮะจากที่ผมลองเคยใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับโทนเสียงมันจะออกไปในทางแหลมๆนุ่มๆหน่อยนะครับใครที่ชอบโทนเสียงแบบนี้ก็ ค่อนข้างที่จะถูกใจในรุ่นนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าข้อดีของโทนเสียงแบบนี้ก็คือเวลาเราพูด เวลาเราสื่อสารกับใครเนี่ยไม่ต้องแบบว่าดัดเสียงอะไรหรือแปลงเสียงมาก พูดแบบเสียงปกติออกไปนะครับ เสียงไมค์ที่ออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ จับเสียงได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ฟังแล้วก็ชัดเจนมาก ใครฟังชัดเจนบ้างครับ ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ โอเคครับ เราไปดูกันในส่วนของหน้าตา Software กันเลยนะครับ กับเจ้าตัว Signo เจ็ดจุดหนึ่ง Headphone นะครับ ก็คือซื้อชื่อของตัว Software ปรับเสียงหูฟังของมันนั่นเองนะครับผม ก็หน้าตาแรกนะครับ ก็มันจะมีในส่วนของพวก Information นะฮะ นี่เช็คสถานเช็คอ่าเวอร์ชันต่างๆของตัวโปรแกรมได้นะครับ นี่ codec shift เสียงอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีตั้งค่านะฮะ ตั้งค่าภาษาอะไรพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของโปรไฟล์นะครับ ปรับแต่งโปรไฟล์ได้นะครับ จะเป็น Movie Mode Music Mode หรือว่า Hi-Fi Mode ปรับได้หมดเลย หรือว่าจะเป็น Manual คือปรับด้วยตัวเราเองนะครับ ผมลองดูกันได้ ต่อมานะครับในส่วนของการปรับแต่งระบบต่างๆนะครับ ในส่วนของ Volume Control นะครับ คือปรับเสียงของลำโพงนะฮะ อยากให้ดังเบามากแค่ไหน อันนี้คือเสียงหลักเสียง master นะครับ หรือจะปรับเป็นแบบว่าเสียงซ้ายเสียงขวาดังกว่าอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เราต้องการเลยนะครับผม นี่ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ sample rate นะครับ sample rate ก็คือย่านความถี่เสียงที่ลำโพงมันขับออกมานะครับ ยิ่งสูงยิ่งเฮิร์ตสูงนะครับ คลื่นความถี่เสียงเนี่ยย่านเสียงเนี่ยอะไรพวกเนี้ยมันจะยิ่งดีขึ้น เสียงที่ขับถูกขับออกมามันจะยิ่งชัดเจนขึ้นนะครับผม ต่อไป equalizer นะครับ equalizer คือการปรับโทนเสียงนะเสียงกลาง เสียงแหลม เสียงสูง เสียงทุ้มอะไรพวกเนี้ยอยากปรับให้อันไหนมันดูเด่นกว่า อันไหนมันดูแบบว่าไม่ต้องเด่นมากอะไรประมาณนี้ก็สามารถปรับได้ ปรับเองก็ได้ หรือจะปรับตามที่เขาเซตมาให้ก็ได้นะครับ ตัวตรงนี้เป็น dance soft rock rock live metal อะไรพวกนี้แล้วแต่เราต้องการเลย แล้วก็พอเวลาปรับปุ๊บก็สามารถที่จะเซฟโปรไฟล์ของเราเองได้นะครับ เวลาแบบอยากจะเปลี่ยนเป็น preset นั้น preset นี้ก็มานั่งปรับตรงนี้ได้เหมือนกัน ต่อไป environment effect นะครับ ก็คือเสียงที่มาจากธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงผ่าน concert hall เสียงผ่านแบบว่าในใต้น้ำเสียงจากห้องอาบน้ำอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็สามารถปรับไซส์ได้ครับ อยากให้เป็นไซส์กลางไซส์เล็กอะไรพวกนี้ได้นะครับ ก็โทนเสียงที่ขับออกมาก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ เจ็ดจุดหนึ่ง Virtual Speaker Shifter นะครับ ก็คือการปรับโทนเสียงที่เป็นเสียงแบบ Virtual เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ จำลองเสียง เจ็ดจุดหนึ่ง ก็คือเป็นการทำเสียงที่แบบว่ามีความ surround แบบรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศามากยิ่งขึ้น สามารถปรับได้นี่อยากให้มันแบบว่า surround ใกล้ใกล้หูเรามากแค่ไหน หรือไกลหูเรามากแค่ไหนแล้วแต่ต้องการเลยนะครับ อยากให้ดีๆก็ใกล้หูหน่อยก็ได้ มันจะได้แบบว่าดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถปรับได้ถ้าอยากให้มันแบบว่าดังไปทางไหนมากกว่ากันอะไรอย่างนี้แล้วแต่เราต้องการเลยนะครับ สามารถเซตได้ดีกลับกดปุ่ม home ให้มันกลับไปค่าเดิมคืนก็ได้นะครับ อ่าผมให้มันใกล้หน่อยก็ได้เผื่อแบบว่าเสียงที่ขับออกมามันจะดียิ่งขึ้นนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นเสีย X Ear Sync Effect นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของปรับโทนเสียงอีกเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะปรับในส่วนไหนของเสียงได้บ้างนะครับ จากที่ดูพวกเสียง vocal ก็ได้เป็นเสียงแทรกซ้อนอะไรพวกนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจใครรู้ก็ลองแบบว่าคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ว่าโทนเสียงพวกนี้ปรับแล้วมันมีผลอะไรบ้างนะครับ ต่อไป Surround ก็แน่นอนนะฮะเซีย Surround Max นะครับ ก็คือย่านความถี่เสียงที่แบบรอบทิศทางได้ดียิ่งขึ้นนะครับ จับเสียงที่เป็นแบบมาจากรอบทิศทางได้แม่นยำยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Mic Control ไมค์การ Setting ใหม่อะไรพวกนี้นะครับ ก็คือในส่วนแรกนะครับก็จะเป็นการปรับ gain ไมค์นะครับ เวลาเราปรับต่ำเนี่ยยังเสียงมันก็จะเบาขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มปุ๊บเสียงมันก็จะดังขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ ตามที่เราต้องการเลยอยากดังเบามากน้อยแค่ไหนลองเช็คกันได้นะครับ ต่อไป Monitor Monitor จะเป็นเสียงที่เวลาเราพูดปุ๊บเราก็จะได้ยินเสียงตัวเองผ่านตัวหูฟังด้วยนะครับ เวลาเราพูดไปเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเสียงเราเนี่ยหล่อเท่มากขนาดไหนนะครับ แต่ตอนนี้ผมสงสัยอย่างหนึ่งที่ว่าทำไมกดเปิดแล้ว ผมไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่า อ๋อ ผมรู้ละ ผมต้องเปิดลำโพงให้มันสุดๆ เราถึงจะได้ยินเสียงตัวเองผ่านหูฟังนะครับ นี่โหผมได้ยินเสียงตัวเองแล้วเสียงตัวเองช่างหล่อเท่เหลือเกิน มันหล่อเท่มากเลยอ่ะ คนอะไรว่าเสียงโหเท่สักขนาดนี้ <laughs> ชมตัวเองอีกโอเค ไปฮะไปดูเรื่องโหมดอื่นดีกว่า Sample Rate นะครับ ก็คือเหมือนกับเจ้าตัวหูฟังเลยครับผม Sample Rate ก็จะเป็นในส่วนของการขับย่านความถี่เสียงนะครับ ยิ่งสูงเสียงที่ผมพูดใส่ไมค์แล้วคุณผู้ชมได้ยินผ่านไมค์ของผมเนี่ย ก็จะยิ่งดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคครับ เมื่อกี้มันเกิดจากการที่ผมไปกดไอเปลี่ยน sample rate นะครับวิดีโอมันเลยหยุดอัดไปเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน ทีนี้ก็เลยอาจจะไม่ได้ test ในเรื่องของความถี่เสียงให้ดูนะครับ ว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ก็เอาที่เห็นแล้วกัน เอาเป็นว่าง่ายๆก็คือ sample rate นะครับ ยิ่งปรับสูงเนี่ย โทนเสียงที่ผมที่คุณผู้ชมได้ยินเนี่ยจากไมค์ของผมเนี่ย มันก็จะยิ่งดีขึ้นนะครับ แต่ว่า สี่สิบสี่ กับ สี่สิบแปด เนี่ยมันแทบไม่ค่อยต่างกันหรอกนะฮะห่างกันแค่สี่เฮิร์ตซ์นะครับ มันไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ ถ้า สี่สิบแปด กับ เก้าสิบหก เนี่ยเออเนี่ยน่าจะพอเห็นผลอยู่นะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ X A X A Sync อ่า Effects นะครับ ก็คือการปรับโทนเสียงนะครับ แบบลูกเล่นเสียงของไมค์นะครับ แบบอยากให้มันมีลูกเล่นแบบไหนบ้าง อย่างแรกจะเป็น Echo นะครับ Echo จะให้มัน Echo มาก Echo น้อยก็เนี่ยปรับเองได้เลยอิสระเลยนะครับ
ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Magic Voice นะครับ ก็คือโทนเสียงของแบบว่าสิ่งต่างๆนะครับ เป็นลูกเล่นเสียงนะครับ อย่างที่เห็นได้ยินตอนนี้ก็เป็นเสียงของ Monster โทนเสียง
มันก็จะแบบเข้มๆหน่อยนะฮะ ต่อไป Microphone Boost ก็คือปรับเสียงของไมโครโฟนนะครับ ให้มีความดียิ่งขึ้นแล้วก็ดังยิ่งขึ้นเนี่ย ลองปรับ test ดูกันว่ามันต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับเนี่ยลอง test ดูได้เลยนะครับผม โอเค หน้าตา Software ก็มีประมาณนี้ฮะ เป็นไงกันบ้างล่ะครับกับการทดสอบเสียงไมค์นะครับของเจ้าตัวหูฟัง เอช พี แปดสองสี่ พี Pinkker นะครับผมเสียงที่ออกมามันค่อนข้างที่จะแหลมนะครับ ก็ ถ้าใครไม่ชอบก็ลองดูรุ่นอื่นได้นะครับ แต่ว่าเสียงแบบนี้มันก็ฟังได้ชัดเจนดีนะครับ แล้วก็หูฟังนะครับเรื่องโทนเสียงเป็นยังไง หน้าตา Software เป็นยังไง ตัว Software ผมบอกเลยว่าใช้ไม่ยากเลยนะครับผม option มันแทบไม่ต้องมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แค่คลิกขวาตรงโลโก้แล้วก็เลือก option ต่างๆได้เลย อิสระได้เลยเต็มที่นะครับ เพราะ option มันไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะนะฮะสำหรับเจ้าตัวสินค้า สอง ชิ้นนี้นะครับผมก็มีวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ลองไปหาดูกันได้นะครับ ที่ Signo Official Store แล้วก็ร้านค้า ไอ ทีชั้นนำทั่วไปนะครับผมราคานะครับเจ้าตัวหูฟังเนี่ยจะอยู่ที่
Okay.
แปดร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ขาตั้งหูฟังจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าไม่แพงเลยนะครับสำหรับขาตั้งหูฟังและหูฟังรุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าจัดได้จัดเต็มมากๆอ๋อใช่แล้วผมก็ลืมไปอย่างหนึ่งนะครับรีวิวจนเสร็จแล้วผมลืมให้ดูสิ่งของที่มีอยู่ภายในนะครับนอกจากหูฟังที่เขาแถมมาให้ก็จะเป็นในส่วนของสติกเกอร์นะครับแล้วก็ใบรับประกันนะครับเขียนเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับส่วนข้างบนนี้ก็เขียนแล้วก็ ไว้เก็บไว้กับตัวนะครับและด้านล่างนี้ก็จะเอาไว้ให้บริษัทนะครับเขียนเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปส่งทางตู้ไปรษณีย์ได้เลยโอเคครับแล้วก็มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะฮะใครที่ได้ดูจนถึงท้ายคลิปนี้นะครับผมผมก็จะขอแสดงความยินดีด้วยนะครับที่คุณผู้ชมมีสิทธิ์ที่จะได้ร่วมลุ้นกิจกรรมแจกของรางวัลก็คือเจ้าตัวขาตั้งหูฟังรุ่นนี้เลยนะครับ
Okay.
เอช เอส แปดร้อย พี Pinkker ตัวที่ผมใช้รีวิวนี้เลยนะครับผมจะแจกให้กับคุณผู้ชมที่ได้ร่วมสนุกกันนะครับผมใครที่อยู่ถึงท้ายคลิปนี้ก็จะได้รู้เรื่องกติกาการร่วมสนุกนะครับกติกาการร่วมสนุกนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับเพียงแค่กดไลค์ทั้ง Fanpage ของผมเองนะครับแล้วก็กดไลค์ Fanpage ของทาง Signo Thailand นะครับแล้วก็แชร์โพสต์กิจกรรมนะครับเป็นสาธารณะเดี๋ยวจะโพสต์เอาไว้ให้นะครับแล้วก็ คำถามนะครับคำถามสำหรับคลิปนี้นะฮะก็คือ สินค้าที่อยู่ข้างหลังผมนี้นะครับของทาง Signo ที่อยู่ข้างหลังผมที่ผมวางเอาไว้สี่กล่องห้ากล่องใช่ไหมสี่หรือห้ากล่องนี่แหละ อาที่เห็นฝั่งนี้สาม ฝั่งนี้อีกสองนะครับห้าชิ้นนี้นะครับผมที่ผมวางเอาไว้มีรุ่นอะไรบ้างนะครับคำตอบที่คุณผู้ชมจะต้องตอบนะครับก็จะมีว่าเป็นประเภทอะไรนะครับอย่างสมมติเป็นเมาส์
Okay.
จี เอ็ม เก้าห้าหนึ่ง พี Pinkker นะครับอ่าเนี่ยสามอย่างเนี้ยเป็นเมาส์รหัสรุ่นแล้วก็ตามด้วยชื่อรุ่นนะครับผมระบุให้ชัดเจนให้ครบทั้งห้าอย่างนะครับอย่าผมห้ามขาดอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าคุณขาดอย่างใดอย่างหนึ่งถือว่าตอบผิดทันทีเลยนะครับผมและจะไม่ได้เป็นผู้โชคดีเลยนะฮะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวจะโพสต์กิจกรรมแล้วก็เรื่องวันสิ้นสุดกิจกรรมระยะเวลากิจกรรมให้นะครับผมก็ลองไปรอติดตามกันได้ทันทีที่คลิปนี้อัพเมื่อไหร่ผมก็จะโพสต์กิจกรรมทันทีเลยนะครับผมและและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยเพื่อที่ผมอัพคลิปใหม่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนจากทางเรานั่นเองนะครับผมโอเคครับและเจอกันใหม่ในคลิปรีวิวครั้งหน้า Signo จะส่งอะไรมาให้ผมรีวิวอีกรอติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah.